นิทานสอนใจ เรื่องข่าวดีหรือข่าวร้าย ใครจะรู้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีผู้เฒ่ากับลูกชาย อาศัยอยู่ที่ชายป่าแห่งหนึ่ง พร้อมม้าหนุ่มที่เลี้ยงเอาไว้หนึ่งตัว วันหนึ่งฝนตกหนัก ฟ้าร้องคำรามเสียงดัง ม้าหนุ่มตกใจ จึงกระโจนออกจากคอก วิ่งหนีหายเข้าไปในป่า วันรุ่งขึ้น เพื่อนบ้านมากมายต่างมาแสดงความเสียใจ ที่ผู้เฒ่าต้องสูญเสียม้าไป แต่ผู้เฒ่ากลับอยู่ในความสงบ เอ่ยแต่คำว่า ข่าวดีหรือข่าวร้ายใครจะรู้ 3 วันต่อมา ม้าหนุ่มกลับออกมาจากป่า พร้อมกับม้าป่าสาวที่ติดออกมาด้วย เพื่อนบ้านมากมายต่างมาแสดงความดีใจ ที่ผู้เฒ่ามิเพียงได้ม้ากลับคืนมา ยังได้ม้าป่าเพิ่มมาอีกตัว ผู้เฒ่ายังอยู่ในความสงบ และเอ่ยแต่คำว่า ข่าวดีหรือข่าวร้ายใครจะรู้ หลายวันต่อมา ชายหนุ่ม ลูกของผู้เฒ่า คิดอยากจะลองขี่ม้าป่า แต่ด้วยความพยศของม้าป่า ม้าสะบัดชายหนุ่ม ตกลงจากหลังม้าจนขาหัก เพื่อนบ้านมากมายต่างมาแสดงความเสียใจ ที่ลูกของผู้เฒ่าต้องบาดเจ็บจนขาหัก ผู้เฒ่ายังอยู่ในความสงบ และเอ่ยแต่คำว่า ข่าวดีหรือข่าวร้ายใครจะรู้ เดือนต่อมาเกิดสงครามครั้งใหญ่ เด็กหนุ่มในหมู่บ้านทั้งหมดต้องถูกเกณฑ์ให้ไปเป็นทหาร เว้นแต่เด็กหนุ่มลูกชายผู้เฒ่าที่ยังไม่หายบาดเจ็บ เพื่อนบ้านมากมายต่างมาแสดงความยินดีที่ลูกชายของผู้เฒ่าไม่ต้องไปเป็นทหารเสี่ยงอันตรายในสงคราม และยังบอกอีกว่า เนี่ย หากรู้ก่อนล่วงหน้าว่าจะมีสงคราม จะตีลูกให้ขาหักบ้าง แต่ผู้เฒ่าก็ยังอยู่ในความสงบ และเอ่ยแต่คำว่า ข่าวดีหรือข่าวร้าย ใครจะรู้ เห็นไหมครับ ไม่มีใครรู้และคาดการณ์ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะเสียใจหรือหงุดหงิดกับเหตุการณ์นั้นๆไปทำไม